สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่อู่ช่างบินเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ รถผมนะครับ มีอาการนะครับ เวลาดับเครื่องนะครับ เครื่องจะไม่ดับตามกุญแจนะครับ เหมือนประมาณว่า ลูกสูบมันยังไงครับ น้ำมันมันยังไงสักอย่างเนี่ยนะครับ ถามช่างบินแล้วว่าน่าจะเป็นที่ เป็นอะไรที่ลูกพี่
สวิตช์สายปั๊ม
สวิตช์ท้ายปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะออกมาดูนะครับ ว่าทำยังไงแก้ปัญหายังไงนะครับ อาการก็เหมือนต้นคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะเครื่องมันจะสะบัดจะไม่ดับนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็กำลังนะครับ ถอดโซลินอยด์ท้ายปั๊มออกมาจากปั๊มนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาดูนะครับ ช่างบินบอกว่าอาจจะมีคราบสกปรกหรืออะไรยังไง เดี๋ยวแกะออกมาพิจารณากันอีกทีนะครับ ว่าต้องทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ อ่านี่นะครับ นี่คือ โซลินอยด์ท้ายปั๊มนะครับ ตัวปิดเปิดของเครื่องนะครับ ที่ทำให้รถมันมีปัญหาเมื่อกี้ที่ว่า อ่าติดมั่งไม่ติดมั่ง หรือว่าดับบ้างไม่ดับบ้างนะครับ หรือกระตุกเนี่ยครับ ตัวนี้ครับเขาเรียกโซลินอยด์ท้ายปั๊ม แล้วก็น้องเขาบอกว่า อะไรนะน้องมันแตกยางยางนะครับไหนน้องลองขยับยางหน่อยน้อง อ่านี่นะครับเห็นไหมครับ ตัวยางมันแตกเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันก็เลยทำให้การปิดจ่ายของน้ำมันไม่ไม่สมดุลเหมือนเมื่อก่อน ก็เลยดับเครื่องไม่ได้ ก็เลยมีการ อ่าสะบัดนะครับ ของเครื่องก่อนที่จะดับนะครับ เดี๋ยวตัวใหม่เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ อ่าสำหรับใครนะครับที่มีอาการ ดับเครื่องแล้วเครื่องสะบัดเครื่องสั่นนะครับ ระวังเนาะผมก็แค่เตือนว่าเกิดว่าไปร้านปั๊มนะครับ ปั๊มจะบอกว่าอาจจะ ร้านปั๊มบางปั๊มที่ไม่ค่อยโอเค อาจจะบอกว่าเออมันไม่ปั๊มเสียนะครับ แล้วก็ต้องทำปั๊มใหม่อะไรอย่างนี้ ตรงนี้ช่างบินเขา ฝาก ฝากฝากไว้นะ ไม่ได้ว่าจะไม่ดีอะไรยังไงคือ ก็เป็นแนวทางนะครับ ว่าเออเบื่อบางทีไอ้ตัวเนี้ยมันเสียทำให้รถมันมีอาการเหมือนต้นคลิปอะ แล้วเข้าร้านปั๊มคิดว่าปั๊มมันเสีย ปรากฏว่าเสียแค่ตัวนี้ตัวเดียว ก็เลยต้องถอดปั๊มไปเช็คใหม่หมดอย่างนี้ก็เราก็ต้องจ่ายเงินไปโดยโดยใช่เหตุนะครับ อันนี้ช่างบินเขาก็ มาคุยให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ผมก็เล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวรอโซลินอยด์ตัวใหม่นะครับ นี่ครับโซลินอยด์ตัวใหม่ก็ มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายเทียบให้ดูนะตัวนี้คือตัวใหม่นะครับอ่าตัวใหม่เห็นไหมครับ อ่าลูกยางอะไร นี่เอาหลุดลูกยางอะไรเห็นไหมครับก็เรียบร้อยทุกอย่างนะครับอ่าส่วนนี้ก็คือ ตัวเก่านะครับเห็นไหมลูกยางมีรอยแตกอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น part อะไหล่นะครับ อ่า part อะไหล่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็ สตาร์ทเครื่องดับเครื่องดูนะครับช่างบินบอกว่าเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรรับประกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวน้องก็จะใส่ โซลินอยด์นะครับ ท้ายปั๊มเข้าไปตรงตรงปั๊มนะครับมันถ่ายลำบากนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมค่อยค่อยส่องไฟแล้วถ่ายให้อีกทีว่าเออเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่นะครับตำแหน่งโซลินอยด์ท้ายปั๊มนะครับ อ่าเดี๋ยวผมผมผมพยายามถ่ายให้ดูนะ มันติด นี่ครับ อ่า มองมองไม่เห็นนะ อ่าโซลินอยด์ท้ายปั๊ม มันติด ติด ติดหลายๆอย่างเลยพยายามส่องกล้องเข้าไปแล้ว อ่านี่เนี่ยประมาณตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ นี่คือตำแหน่งของ ตัวโซลินอยด์ท้ายปั๊มถ้าเกิดว่ารถเรา สตาร์ทไม่ติดตัวนี้มันก็ขาดถ้ารถเราดับบิดกุญแจแล้วดับเครื่องไม่ได้ตัวนี้ก็ ขาดมีปัญหานะครับหรือว่าพอดับเครื่องแล้วมีอาการสะบัดสะบัดสะบัดเหมือนตามต้นคลิปก็คือให้เช็คตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าอย่าเพิ่งไป ฝังใจว่าเฮ้ยปั๊มฉันต้องเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูดูตัวนี้ก่อนนะครับ เหมือนที่บอกครับถ้าสมมุติว่า สตาร์ทไม่ติดนะครับไดไดไดหมุนนะครับแต่เครื่องไม่ติดไม่จ่ายน้ำมันนะครับ ก็ตัวนี้มีปัญหาถ้าเกิดบิดกุญแจแล้วเครื่องดับไม่ได้นะครับ ก็ตัวนี้มีปัญหา ถ้าบิดกุญแจแล้วเครื่อง สะบัดก็ตัวนี้มีปัญหานะครับเหมือนต้นคลิปของคันสีดำดราก้อนของผมนะครับอ่า เรามาทดสอบกันดูนะครับว่าสตาร์ทเครื่องดับเครื่องปกติหรือเปล่านะครับ อ่า นี้ติดเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองดับเครื่องดูนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง อ่า เรียบร้อยเห็นไหมครับ เท่ากับว่าตัวโซลินอยด์ตัวนั้นเสียนะครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับ ว่ารถเพื่อนๆมีปัญหาอย่างที่ผมพูดไปในต้นคลิปนะ เราก็มีวิธีแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งตกใจว่าปั๊มเสียปั๊มพังนะครับ ลองเริ่มจากง่ายๆไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินมากนะครับ คลิปนี้ก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ขอบคุณช่างบินนะครับ แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ อ่า ที่ช่วยดูแลรถให้ทุกครั้งที่มีปัญหานะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับแนวทางการ ซ่อมโซลีนอยด์ท้ายปั๊มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็ ประมาณ คิดว่า ตัวโซลีนอยด์น่าจะไม่ถึงพันนะครับ เดี๋ยวผมถามช่างบินแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ถามช่างบินแล้วนะครับ ค่าโซลีนอยด์ตัวนี้นะครับ เป็นของแท้นะ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หลายท่านอาจจะซื้อได้ถูกกว่าในเว็บออนไลน์นะ แต่ผมเหมือนที่ผมเคยบอกอะว่าอะไหล่พวกนี้ ชิ้นส่วนที่สำคัญเนี่ยควรจะซื้อเป็นอะไหล่แท้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นอะไหล่เทียมเดี๋ยวเวลามันเสียกลางทางอะไรมันจะลำบากนะ ในในในความคิดผมนะ ส่วนค่าแรงก็ช่างบินเหมือนเดิมครับ ช่างบินเขาไม่เอานะครับ เท่ากับว่า ผมจ่ายค่าโซลีนอยด์ตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนค่าแรงก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเนาะ ถ้าสมมุติรถเพื่อนๆท่านใดเหมือนที่ผมพูดอะ ย้ำแล้วย้ำอีกว่า หนึ่ง สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไดไดสตาร์ทหมุนแต่ปั๊มไม่จ่ายไฟก็คือตัวนี้แหละที่มีปัญหานะครับ สอง อ่ารถดับเครื่องไม่ได้นะครับ สตาร์ทได้ดับเครื่องไม่ได้ ก็คือบิดกุญแจแล้วเนี่ย รถมันไม่ดับเครื่องดับเครื่องไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นที่โซลินอยด์ตัวนี้มันเสียเหมือนกันนะครับ แล้วก็อาการที่สามเนี่ยเจอได้ได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะ จากที่ผมใช้ อี ซูซุ มาเนี่ย คืออาการแบบนี้คือโซลินอยด์มันตัว เขาเรียกอะไรลูกยาง ลูกยางปลายแกนมันนะครับ มันมันขาดมันชำรุดนะครับทำให้การสั่งจ่ายหรือสั่งปิดน้ำมันเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ก็เลยทำให้การ สั่งดับเครื่องเนี่ยครับมันดับไม่ได้ทันที ก็คือพอดับปุ๊บจะมีอาการเหมือนต้นคลิปอะครับ ก็คือเครื่องบูเหมือนกับว่าจะดับดีไม่ดับดีน้ำมันไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะประมาณนี้ครับ ก็อาการหลักๆของโซลินอยด์ มีปัญหาใช้ว่ามีปัญหาดีกว่าเนาะ จะประมาณนี้นะครับ อย่าเพิ่งตกใจว่าเออปั๊มฉันเสียอย่างงุ้นอย่างนี้เหมือนที่ผมได้พูดไปตอนกลางๆคลิปนะเออเดี๋ยวจะ ไปเสียเงินทำปั๊มโดยโดยโดยใช้เหตุผมว่านะครับ ก็ฝากไว้ ให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ อี ซูซุ นะครับ TFR DRAGON ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ